เฮ้ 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 เสียวเว้ย ที่นี่คือสถานทูตจีน เอาเรื่อง Welcome to electric car from China BYD. กรุณาอย่าใช้ความเร็วสูง กรุณาอย่าจี้ตูด โอ้เย่ KFC ริมบึงก็มา มี KFC อยู่ริมบึงแล้วนะ หวานเจี๊ยบ ไดโนเสาร์ เฮ้ย CJ More เฮ้ เวย์ฟิตเนส อิงธาราอยู่นี่ไง เขามีด่านฟ้าที่ดูดี อยากจะชิลก็ลองขึ้นไปดูสักที เย่ ข้างล่างก็มีห้องเอาไว้จัดโซเดมาคอมสบายใจ เกาะเกาะเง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 าะ เพลง Your Boy TJ นี่จัดมาเลยฮะ ฟังบนรถขับรถแบบชิลๆ นี่ผมบอกเลยว่าเพลินมากๆ นะฮะ เพลงเขาดีฮะ ใจเย็นๆ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยินดีต้อนรับสายฝนแห่งความหวังดี โอ้ย จะเหนื่อยใจฮะ รถก็เพิ่งล้าง ฝนก็จะต้องตก เพื่อนๆ ก็คงเข้าใจว่ามันแต่ความรู้สึกยังไง มันเซ็งใช่ไหม แต่อย่างน้อยก็ได้ขับเงาๆ 5 นาทีก็ยังดีฮะ โอเคครับ ผ่านไป หลายบทเพลงตอนนี้ได้เวลาเริ่มงานนะ 14 นาฬิกาตรงนะ เราเริ่มที่จะเดินทางเข้าสู่การทำงานอย่างจริงจังนะครับ เรามาดูนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ 1 ชั่วโมง 180 บาท ไอ้ลืมจะเวอร์เปล่า ชั่วโมงละ 200 เหรอ ไม่น่าได้นะ ได้เต็มที่ 150 ฮะ ต้องได้ 150 อย่างน้อยฮะ ไปครับ เป้าหมายแรกฮะ สถานีขนส่ง 3 ครับ โอ้โห พี่เขาอย่างชิวอะ อย่างชิวอะโค พี่ชิวจัด ไปฮะ ไม่ยากจนไม่เลือกงานนะฮะ แต่เราต้องเลือกงานที่คู่ควรกับเราฮะ นั่นก็คือการเดินทางไกลนิดนึงนะ เราเดินทางไกลนะ เดินทางมาเอางานไกล ทั้งๆที่ในเมืองก็มีงานนะครับ แต่ว่าด้วยเทคนิคอันชาญฉลาดของผม ผมก็เลยเลือกที่จะมาเอางานไกลๆนะครับ ยอมเสียเวลาเดินทางมา 10 นาทีฮะ ซึ่งเราก็คาดว่ารถที่มาจากต่างจังหวัดก็จะเข้าช่วงบ่าย 2 พอดีฮะ มันต้องมีคนเรียกแกร็บแน่นอน หวานเจี๊ยบ เรามารอดูกันนะครับเพื่อนๆ หวานเจี๊ยบ ครับ อุปสรรคสำคัญครับ ฝนพายุดำขนาดนี้จริงๆก็ไม่อยากจะอยู่บนถนนหรอกนะ บอกตรง เอาไงดีครับเพื่อนๆ ไปต่อหรือพอแค่นี้ อย่าไปกลัวฮะ ขนาดรถทัวร์ยังต้องเดินทางต่อ แล้วทำไมรถไฟฟ้าอย่างเราจะต้องกลัวด้วยฮะ Electric car is go anyway bro. นี่ทางนี้ก็สว่างนะ แต่คือมันกำลังจะมาไง Coming soon bro. ได้เวลาเปิดระบบฮะ สินทรัพย์น่าสนใจนะครับ แถวแถวสถานีขนส่งนะฮะ ตึกฮะ หนึ่งห้อง 4 ล้าน สองห้อง 7 ล้าน อันนะ อย่างนี้ถ้าเอาหมดเลยนี่สงสัยไม่แพงนะเนี่ย เอาหมดเลยได้ปะ เอาหมดเลย เดี๋ยวจัดไปฮะพี่น้อง ฮะ เท่าไหร่ หมดเลยเท่าไหร่พี่ ฮะ หมดเลยเท่าไหร่ครับเสี่ย ไอโบฮะ ได้แล้วฮะ 100 บาท บ่าย 2 33 นาที เจองานโปรโมชั่นเข้าไปฮะ อยากจะร้องไห้ฮะ <laughs> ไม่เป็นไรฮะ เราไม่ได้ร้อนเงินนะ ก็ถือว่า 30 นาทีฮะ ได้มา 100 เหลืออีก 20 นาที ดูซิว่าจะได้อีก 100 ไหมฮะ ไปดูกันครับ หวานเจี๊ยบ โอเคครับ 11274 บ่าย 3 กับอีก 56 นาที รถนครราชสีมาขอนแก่นกำลังจะออกเดินทางได้ สู้ๆครับ ทางนี้ก็ได้มาหลายรอบแล้วนะ เดี๋ยวซื้อผลไม้ตรงนี้กินอร่อยๆก่อน ได้เงินมาตอนนี้ 2 ชั่วโมง 250 บาท ก็ถือว่ายังไม่เข้าเป้าฮะ ขาดอีก 50 บาทนะฮะ อยากได้สัก 400 เอา 300 ก่อนแล้วกันอีก 50 บาทนะ แต่งานก็เยอะนะครับ ตอนนี้งานอยู่นี่เยอะนะฮะ แดงแจ๋นะฮะ เริ่มหิวอะ 11,229 กิโล กับเวลา 13 นาฬิกา 50 นาที วันที่ 9 เดือน 9 หน้าบิ๊กซี ริมบึงแก่นนคร เป้าหมายของเราคือ ชั่วโมงละ 150 บาทแล้วกันนะ ซึ่งถ้าคุณอยากได้ 150 คุณต้องไปในที่ที่ได้งานที่มีราคาแพง <laughs> อยากรู้ไหมล่ะ ว่าตรงไหนงานดีอะเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวพาไปน้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขอนแก่นซิตี้ เทคหนึ่ง Oh, go to school. Are you ready?
Yes.
Yeah. และเราก็ต้องเอารถออกไปเปื้อนนะ สัมผัสแรกของเรานะ ดูด้วยนะฮะ ยังไม่เปื้อนนะ แต่กำลังจะเปื้อนในไม่ช้า Oh no เพื่อนๆนี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่รถสะอาดๆแต่ก็ต้องออกไปลุยน้ำแบบนี้ รู้สึกไงคุณซือ Are you happy? No. <laughs>